สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แฉยับ ตีสองถึงตีห้า ไปส่งใครที่โรงแรม อัจฉริยะ เดินหน้าแฉ เฮียเซี๊ยะ ตีสองถึงตีห้า ขับเรือไปส่งใครที่โรงแรม ความคืบหน้าล่าสุดคดีแตงโมนิดา โดยเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน หกห้า นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม พร้อมด้วยแม่แตงโมนางพนิดา ได้เดินทางมายื่นหนังสือถึงอธิบดีอัยการภาคหนึ่งเพื่อเรียกร้องให้มีการตรวจสอบคราบเลือดบนเรือสปีดโบ๊ทใหม่ พร้อมยื่น แปด ข้อเรียกร้อง ล่าสุดในช่วงดึกวันเดียวกัน นายอัจฉริยะได้ออกมาไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube โคนันเมืองไทย โดยในช่วงหนึ่งของไลฟ์ได้กล่าวถึงเฮียเซี๊ยะ เจ้าของที่ดินอู่เรือ เอ็น บี ซี ช่วงบ่ายไปดำเนินคดีกับเอกชนรายหนึ่ง ที่ให้การเท็จในคดีแตงโม แล้วก็ทำลายหลักฐาน ผมไม่ได้กลัวหรอกครับ ผมบอกนายเซียะไปแล้ว ที่เป็นเจ้าของที่ดินที่ให้เช่าอู่เรือ เอ็น บี ซี ผมบอกไปแล้วว่าผมไม่เคยกลัวที่จะมาฟ้องร้องผม ไม่ต้องขู่ผมหรอก ขู่ผมออกสื่อทุกวัน ผมเป็นคนที่ไม่กลัวอยู่แล้วเรื่องการฟ้องร้อง พิสูจน์กันที่ภาพหลักฐานและผมจะพิสูจน์ให้คุณดูเลยว่า ตีสองถึงตีห้าที่คุณเอาเรือออกไป คุณใช้สิทธิ์อะไรในการเอาเรือของกลาง ออกไปจากอู่ เอ็น บี ซี แล้วขับเรือของนายปอไปตามสถานที่ต่างๆ ตั้งแต่ตีสองยันตีห้า คุณใช้สิทธิ์อะไร ในเมื่อคุณเป็นเจ้าของอู่เรือ คุณไม่ได้เป็นเจ้าของเรือ อันนี้คุณเอาเรือไปทำอะไร แล้วคุณเอาเรือไปส่งใครที่โรงแรมแห่งหนึ่งในเวลาตีสองกว่า แล้วคุณก็กลับมาวนที่วัดค้างคาวเป็นชั่วโมง ตั้งแต่ตีสองครึ่งยันตีสามครึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราไม่มีข้อมูล เราไม่กล้าดำเนินคดีกับคุณหรอก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ